คันสวิงครับโอ้ย
อันนี้แหม่นี่
อันนี้นี่ไปสอนหัว
สอนจังได
คือใหญ่จ้ะ โอ้
ใส่เอามาเบิ่งกันน่ะ
เราดัดอย่างดีครับทุกคน
สอนหัวจังได
เมื่อใส่อันนั้นมันใส่ด้างใส่
แล้วบ่มี
โอ้ย
ใส่ด่างแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
ด้างสอน
ตลาด อ่าไซเศรษฐาก็มีสองคนนี่แหละนี่ผู้นี้กับผู้นี้ผู้สาว อุ้ยนี่ตัวใหญ่อะ
ได้ยังบ่นั่น
เอาไป
เอายัง
เราสิเปลี่ยนสลัดเอา
เอาให้เราเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนเอาให้เราโลดบ่เปลี่ยนสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ไปขั้นตา
เอานี่เอาเลยไปก่อนนี่
หมากคู่เอาวะ
หันละไปโหลด
หมากคู่มีคนเดียววะ
<laughs>
แจกผู้สาวเพิ่น
แจกเพื่อ
แนวงมหัววะ
<laughs> ผู้สาวครับทุกคน มีคนเคี่ยวหมากบ่ เหลือ อิหยังนี่อิหยังนี่เอ่ย ฮะ ผักสี คือบ่เคยได้ยินว่ะ ผักสีมันเป็นรสชาติจั่งใดขมบ่ โอ้บ่เคยได้ยินว่ะผักสีว่าซะ ผักสีกับคนไผเคยกินแหน่ สวัสดีเช้านี้ที่ไซเศรษฐาครับทุกคนบรรยากาศยามเช้าๆครับพระกำลังบิณฑบาต ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครับทุกคน บ่ได้มาทางนี้ก็โดนเติบครับ สองสามเดือนพุ่นล่ะ ตลาดไซเศรษฐาครับเดี๋ยวพายามไปจักหน่อยครับว่าช่วงนี้ สิมีอิหยังแปลกใหม่แล้วก็มีหยังขายภายในช่วงนี้ฤดูนี้ครับทุกคน ช่วง เข้าหน้าร้อนช่วงสงกรานต์ครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่งตลาดเพิ่นจักหน่อยครับทุกคนของขายมื้อนี้บ่ปานใดครับทุกคนแม่ค้าไปไสบ่เบิด หลักๆตลาดนี่ก็สิ มีไข่มดแดงเนาะ เห็นทุกตลาดเลยคือไข่มดแดงหลายครับแล้วก็ ผักนี่แหละ มีสองซอกสองซอยครับทุกคน บ่มี ของแปลกๆเลยวะ ตลาดนี่ ซุเทื่ออาจจะมี ของตามฤดูเนาะ พวก แมงนั่นแมงนี่จั่งซี้นะหลากหลายครับทุกคน โอ้บักโมเรา ปลูกเองแล้วคือ คนเวียดเด้นี่
พอแล้วเอา
เพิ่นต่อ <laughs> เพิ่นจักต่อแล้วแต่ผมบ่จักต่อ บู๊ย ผักบุ้งเนาะ
เอาหยังใส่
มัดบักใหญ่ครับ มัดละห้าพันเลยนะ
มีคนงามปลูกมันเลยงาม
สองมัดสิบพันพุ่นล่ะเต็มถุงมาเนี่ยพัดเป็นพัดนะ
นี่หยังอะไร บ่แม่นบ่แม่นของเฮาเอาให้ขี้ซะ
มา
คือบ่มีใบใหญ่ ใบใหญ่
มัดบักใหญ่ สองมัดครับ
เอาไปเล่นน้ำเต้าปูปลาไว้แล้วใบใหญ่ยุบเบิด
สามสิบบาทตีเป็นเงินไทย
นี่วันนี้
หอมบัวใหญ่ทุกคนโอ้ยสูงเพียงแอวนี่ คัก สั่งพันธุ์จากโทรศัพท์แล้ววะ
ใหญ่ดีเนาะใหญ่ดี ใช้ตั้งก็นะตั้งกันมันก็นะ
<laughs> แล้วคือจักสั่งบ่เนี่ย
เตี้ย เพียงเอวเล็กหน่อย
เป็นพันธุ์อ่าอิหยังบ่เนี่ยครับเห็นส่วนมากเห็นแต่อยู่อั่น
อู
เกาหลีพู้นล่ะ
้ใหญ่แห้ง
เขาปลูกเนาะ
ผักหอมบัวหยัก
พันธุ์นี้ ใหญ่ใหญ่นี่ เกาหลีเวียดนาม ปลูกหลายครับแนวนี้
อ้าวใส่
เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังแม่
เอาไปแช่น้ำสงพระ
บ่ฮู้กันบ่จักพันธุ์มันแต่ว่าสั่งมา
สีเหลืองทอง
จากโทรศัพท์ปะติ
แม่นนี่บ่
โอ้ย
ขายยังไง
บักใหญ่เลย เม็ดเฒ่าครับทุกคนแล้วมีผักอยู่สี่มัดนี่แหละโอ้ยแล้วก็มาขาย
นับไม่ไงนับ นับแล้วก็เมื่อวันนี้
ข้อยใช้บาทให้เจ้าละเด้อ
แล้วปลูกเอง
สาธุเอาบักม่วงไปใบเข่า
เออ โอ้
อันอัน
นั่นไม่
ข้อยใส่
มือ
ไง
บาตรให้เจ้าแล้วล่ะวะ
มือแปดค่ำมันข้อยสิเฮ็ดอันนั้นใส่บาตรอีกแปดค่ำ
อิหยังน้อบาด
เอ้าจะทำไมขอไล่ลวงแท้
นี่นี่เอาบักม่วงนี่แม่
<laughs> เอามาแม่
โอ้ยขอบใจเด้อ
นี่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 เอาบักแตงนี่แม่
เท่าไรแม่
เอ้าสิถือหอดบ่เฮือนนี่โอ้ย
ฮะ
นี่ใช้เฮือน
ดังไร
อามาพี่ไม่เท่าก็อีซื้อ
นี่
เท่าไรก็
ช่องดอก
คือบ่ได้ย่างยืนขาตันดีๆอยู่เพิ่นให้เงินข่อยใส่บาตรเที่ยนแล้วก็เออแปดค่ำ
สามสิบ ผัดสี่มัดครับทุกคนขายถูกเด้ถ้าในก็ได้ มัดละห้าพันสิบพันครับถูกๆเลย
แถวอยู่เพิ่นบ่มาให้แต่ข่อยยามใด
สลัดกับอัน ผักหยังเดียว
แต่ข่อย
ลืมชื่อล่ะ
หัวเอียบ
เอ้ยก็แนวปิดหวดว่าติ
ขอไว้กันบ่
แนว แนวปิดหวดครับทุกคน เป็นไม้ไผ่แต่ว่าเอาเราเอาขอบไว้
ไว้ซ้ำเขานั่นบ่
อย่างดีครับทนทาน
เอาเอาซ้ำเขานั่นเอาเฮ็ดมา
อันละสิบพันหรือว่าสิบห้าบาทครับทุกคน
หาน่ะ อืมอันงามๆคือเจ้าน่ะ
ผู้ใดอยากได้ก็ เดี๋ยวเอาไปฝาก ทักหาลุงแม็กโลด
คือสวยแล้ว
สิบพันสิบห้าบาทครับทุกคนบ่แพง
ผู้ใดได้แนวงมหวดเขา
ทนของทนๆเลยเพราะว่าเป็นขอบหวายนี่เบิ่งใกล้ๆขอบหวาย
ถามมาเด้อครับ แจกฟรีก็ออกค่าส่งมาเด้อเพราะว่าเราขายแค่สิบพันเท่านั้น
นี่ แล้วว่า แจกฟรีแต่ออกค่าส่งเองแล้วว่า
ขายถือ สารเอง
ลุงแม็กว่า
เพื่อจะได้สิบพันสิบห้าบาท
โอ้ตัวนั้นคนละเจ้า
บุมอยู่จนหิวเข่า
ของเจ้าคือเข้มกว่า เจ้าทาเลกเกอร์บ่
เอาละ ปันแบ่งกันเด้อคนเครื่อง
ตัวนั้นเข้มกว่าทุกคนสิบพันคือกัน
สีกปันกัน
ตัวนี้สีจืดๆจักหน่อย
เอาผักวันนี้ก็ได้บ้าง
ฮะ อ่ะ ฝากไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวกลับมาเอา ครับผม
เอ้า
เอาออกนี่เอาออกนี่เอาออกในจักมัดสองมัด มันหนักเอาออกอีกนี่เอาออกอีกเอาออกอีก เอามามาเนี่ย มันหนักผลถือยาก เพิ่นขายโลละสิบพันครับทุกคนแต่ว่าให้เพิ่นเอาออกมันหนัก โอ้ยมาเลย
มันงัวในสักวัน
เท่าไหร่นี่ที่ประกันบ่ หอม
ฮะ
หอมปอ
อ๋อเราบอก
อันนี้ก็ ผักโขผักขม
เมื่อจังไหนผัวก็โทษสั่งลูกก็ให้มานะ
<laughs>
เราบอกเป็นในบ้านนี้
มาเลย
ใจขอบใจ
อย่างละสิบพันสิบพันครับทุกคน
ทำเป็นในเมื่อได้วันนี้บอกเป็น
ถุงบักใหญ่เลยทางนี้ผักถูก ทางขามก็สิขายเอ่อพวกเสื้อผ้าครับขายเกิบเสื้อผ้า กระเป๋าครับมีเบิดกันตลาดนี่ ใส่เศรษฐาอู้ไข่มดแดง เบิ่ง กองบักใหญ่ครับ บ่ฮู้ว่าโลเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อวานถามอยู่ทางตลาด หลักสามนี่ประมาณโลละ สองร้อยสามร้อยครับทุกคน ราคาดีอยู่ แนวมันหายากเนาะ ปลากดครับทุกคนโอ้ยปลากดหน่อย
สามยี่สิบ
ก็ปลายังบ่เนี่ย
ถ้าเมาเบิดนี่ซื้อซอยพี่
ปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง ปลาธรรมศาสตร์ปลาธรรมศาสตร์เปื่อย ปลาธรรมศาสตร์ครับทุกคนปลาน้ำซีแล้ววะ
เอา มามามาเศร้าพันเศร้าพันบ่เบิดนี่
อุ้ย
ด้วย
กล้วยก็มีนะพุ่นพี่ ยาวไปนี่ครับทุกคน ของไร่ของนาของธรรมศาสตร์เนาะ
ตลาดเช้าใส่เศษขาได้
กล้วยก็มี
มาขายแต่เด้อ มานั่งคุ้มเครื่องอยู่นี่ นั่งคุ้มนั่งเฝ้าเครื่อง
เท่าไหร่นี่
มูลละว่าเศร้าพันเบิดนั่นเบิดนี่
โอ้ สาวพันหายเบิดสามหวีหกหวีไหม
ชุกแล้วบ่แม่งอีหยังนี่
มา
แมงจีรอมาติดไว้สิบพัน
แมงจิรอก็มีทุกคน
ชุกแล้วบ่
ถ้วยละสิบพัน
เดี๋ยวแล้วบ่มีแนวกี้บ่มี
ยังบ่สุก
ว่าสิยุ้มใส่ปากนี่นี่
<laughs> กล้วยก็ถึกๆครับทุกคนหกหวีสามพัน
อีหยังแปลกๆ นี่อยู่บ้าน
ตกอ่า
ก็ไปขายหอด
สามพันก็สามสิบบาทครับ ตกหวีละห้าบาทครับทุกคนโอ้ยถึกๆเลย กล้วยยังบ่นี่ กล้วยน้ำว้าป่ะ ตกหวีละห้าบาท ส่วนที่มาขายข้าวผัดพร้อมได้นี่เป็นกล่องอย่างดี
แซ่บอยู่บ่ เอาจักถุงตัวเอาสิพันหาถุง
กับขนม ขนมยังบ่นี่ขนมอึ่งบ่บ้านเพิ่นเอิ้น ขนมอึ่ง
สองกล่อง
<laughs>
จ้าสันตัว
มื้อนี้แม่ค้าน้อยญ้อนเพิ่นมีบุญครับทุกคนมีบุญบ้านเพิ่น แม่ค้าเลยน้อยลูกค้าเลยน้อยครับแต่เมื่อคืนพู้นล่ะเพิ่นพากันกินกันมาหาขายบ่ได้ เอ็มร้อยก็มีเดะเพิ่น
นี่อีหยังบาทนี่
มาให้ซิม
อีหยังเป็นวงวง
ต้องใส่เป็นตัวใหม่ครับทุกคนพู้น
แม่ได้ลูก
ฮะ
ผู้สาวเอ็มร้อย
คันจะวิ่งกับหมากอันนี้
อู้อิหยังอะ
อาวุธอีหยังบาดนี้ยกขึ้นเบิ่งกันน่ะคืออีหยัง เออ
คันสวิง
เฮ็ดจังไดกิน
อุ้ย
ตัวนี้ลูกกินตัวนี้ลูกกิน
คันสวิงครับเบ้ย
อันนี้แม่นี่เฮ็ดจังไดนี่
อันนี้นี่ไปสอนหัว
สอนจังได
คือใหญ่แท้ โอ้
ใส่เอามาเบิ่งกันน่ะ
เราดัดอย่างดีครับทุกคน
สอนหวกจังได
เอาเมื่อบ้านบ้านบ้านลูกแล้วบ่มี
เมื่อใส่อันนั้นมันใส่ด่างใส่ด่าง
บ้าน
อุ้ย
ใส่ดังแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
สอน
ถอดอาป้า
สอนจะได้จะขั้นมันนี่ก็ย่างซี่แล้วใหญ่ปาน
เอ้ยบ่เซ่ดอกลูก
<laughs>
เออ
แม่สอนแม่ก็ยัง
เบิ่ง บักใหญ่เลย
หวายซั่นบ่
แม่น
เออเป็นหวายใหญ่ครับพู้นดัดเข้ารูปเอาไปสอนได้วะ
ขายจังได มันเป็นตะของเมาลง
อันละห้าสิบพัน ว้า
ขายได้ก็
เอาเป็นอันกลางมาทุนอูศพ
อันเท่าไรก็ ถ้าละหา
<laughs> เอ้ยข้างในก็มีขายกันทุกคน โซนด้านใน เหมือนในจักหน่อยแต่ก็มีเบิดซุอย่างคือกันผักนางอ่างหญ้าพุ่นน่ะ อุ้ยพี่
เจ้านี่หาบเป็นหาบ
งามๆผักใหม่ๆสดๆครับทุกคน
ซื้อหลายเนี่ยมันซื้อหลาย
พี่ มีเบิดซุอย่างซุแนวทั้งทั้งในทั้งทั้งนอก หน่วยเท่าไหร่ หน่วยหน่วยสิบพัน หน่วยน้อยๆเดี๋ยวยางออกบ้างพี่
เขาบอกจนเมื่อยบ่ซื้อซอยเรา
เออ
เราหันมา
เมื่อย แล้วว่าเมื่อยละ เฮ้
กาดหน้า
พักอีกเกาะ
นี่นะประกาศตัวนี้ดิพระขนาด
ผักกาด
ขนาด
เอากล้วยไปก่อน ผักโหม งามๆซื้อมาบ่แม่หรือว่า ปลูกเอง
ไป เฮ็ดชิ้นดาดไปจุ่มลวกเรียกก็เป็น
โอ้ปลูกเองบ่ ปลูกเองพร้อม ขายขายยังไงล่ะแม่เป็นโลบ่
อ่ะขอบมุกขอบใจหลาย
เอาละเอาละพอแล้ว มันสิหนัก
ขายยากูมือขายได้โลสิบห้า
เฮ้ยกูมือขายโลสิบห้ามื้อนี้ขายโลละสิบ อืม ขายยากแล้ววะ มื้อนี้
เอ้ย
ผักอันนี้เขามาขายหลายนี่ผักโหมนี่
กินอยู่แม่
ผักบัวเนี่ยบ่สุกแพ้ว
บักบวบ
บ่มีหมอแถมหมอที่
อุ้ยเอาบวบอ่อนๆ
ที่ซื้อบัวแถมหมอที่บ่มีแนวแกง
ข้างในก็จะมีขายพวกเนื้อครับแล้วก็ปลาครับทุกคน
เอาหมอมาแถม
หมอมื้อนี้คันมีสิแถมให้
<laughs> คันนี้หมอจะแถมให้แล้ว แนวเคี่ยวครับทุกคนแนวเคี่ยวหมากผู้
อยากขายบักม่วง
สองเถ่าขายอยู่ด้านในครับทุกคนใครมาก็มาอุดหนุนเพิ่นแหน่ผู้เฒ่าผู้โอมาแม่ ใช้มือนี่
เท่าไหร่แม่เท้า เอาเอาติดนี่ไว้
เอาหอยใช้มือนี่เอามานี่เอามานี่อะไรนี่
มันก็มีสองนำบัดเนี่ย
ห้าสิบสองพัน อิหยังบุรุเนี่ย แต่ว่าชุดพร้อมเคี่ยวเราจัดให้ สองเถ่าครับสู้คักเล่าก็ได้
มาขายทุกมือบ่
มาขายสุมือพร้อมเอ้ยปลาครับคนปลานิ่นปลาดุก ปลาคอ เพีย ตัวใหญ่ๆครับทุกคนแต่เป็นปลาเลี้ยงนี่แหละ
ปลาตลาด ตื่นมาแล้วก็เฝ้ามานั่งคุ้มเครื่อง
ปลาคอยใหญ่ ปลาคอเลี้ยง
คุ้มเครื่องคือจังรถสีเขาเนี่ย
ห่าน น้องเราคือเก่า
ปลาดุกปลานิ่น
มาขาย งามคือเก่าครับทุกคน เบิดตลาด อ่าไส้เศรษฐาก็มีสองคนนี่แหละนี่ผู้นี้กับผู้นี้ผู้สาว เฮ้ยนี่ตัวใหญ่อะ
ได้ยังมันนั่น
เอาไป
เอา
เราสิเปลี่ยนสลัดเอา
เอาให้เราเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนเอาให้เราโลดจะเปลี่ยนอีกสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ไปขั้นตาขั้นโต
เอานี่เอาเลยไปก่อนนี่
มาคู่เอาวะ
หันละไปโหลด
มาคู่มีคนเดียววะ
<laughs>
แจกผู้สาววะ
แจกเพื่อ
แนวงุ้มหัววะ
<laughs> ผู้สาวครับทุกคน
คู่เอาวะมันมีคนเกี่ยววะ
มีคนเคี่ยวหมากปะ พักกันเข้าไปเห็นยังเลย
ฮะ
พักผมเอาเลย
ถ้าขมเอาวะ
เอารถไปใส่สุดา
<laughs> ได้บักลายนะครับจนเต็มเข่ง ข้าวเหนียวโลละ สิบสองพันครับทุกคนสิบสองพันก็อ่า บ่ถึงบ่เกินยี่สิบบาทครับทุกคนถูกอยู่เดะ ลุงแม็กซื้อซอยเพิ่นยี่สิบโล โอ้ยถูกอยู่ บ่ถึง บ่ถึงยี่สิบบาทถ้าตีเป็นเงินไทย สิบสองพันเพราะว่า สิบพันมันก็สิบห้าบาทครับทุกคน
คือจะเอาไปไหนบ่
ประมาณสิบเก้าบาทเอ้าตีเป็นเงินไทยนี่
ปัญหาคือจะเอาไปไหนบ่เนี่ย
ของหลายเติบครับทุกคนพี่ อันนี้สิบอันผักข้าวอีกสามสิบโล ปีพี่อีกเอ้ย ย่างคักพี่ยัดน้ำขางรถครับทุกคน ซื้อเบิดนี่ห่วย เบิดอยู่ในเศรษฐกิจเงินไทย สองพัน ถ้าตีเงินไทยเบิดรถนี่ สองพัน ไปอยู่ครับทุกคน ตลาดไส้เศรษฐากับประมาณนี้ครับทุกคนเป็นตลาดเช้า สวยๆประมาณอ่า เก้าโมงสิบโมงเรือบ่ถึงซ้ำเข้าก็เช้าล่ะ ตลาดบ่ใหญ่ครับแต่ว่าของขายหลายในโซนด้านหน้า ได้ไปตลาดเพิ่นตลาด บ้านฝั่งแดนเมืองไซเศรษฐาครับทุกคน ข้างหน้าขายเป็นพวกของใส่ครับพวกแหสวิงกระติบไม้กงไม้กวาดมีเบิดอยู่นี่ โซนข้างหน้าประมาณนี้ครับทุกคน ไปครับที่พักแล้วก็สิเดินทางต่อครับทุกคนจะได้ก็ฝากติดตามนะครับอย่าเพิ่งกดนี้ไปใส่ครับทุกคน เดินทางต่อก่อนออกจากตลาดมาครับทุกคนอุ้ยเพิ่นแบกหญ้ามามีแต่สอบไม่ใหญ่เป็นตะนักคัก ไม่หาบจนแอน
หมู
เดี๋ยวหาแนวเก็บประกอบทุกคน
กล้วย
มีผักนี่ละที่ซื้อตลาดมาเช้านี่ละ
อยู่ไหวปะ
ซื้อมาเมื่อเช้านี่
ปันแดงเด้อ
อ่านี่ผักแตงนี่
ไปถุงไปถุงมันมันจะว่าได้ส่งนี่ก็สั่นปันไหมสั่น
ทุ่งมาทุ่งมัน เอา บักแตงเจ้า
ปันไหม เอาปันไหมครับปันก่อน เอาสิ
บักแตง
โอ้ยก็ว่างเลยเท่าก่อนเนี่ยก็คือเป็นสนักแค่ ฮะ
นี่ยังไงนี่
เกี่ยวไปหัวบ่
ผักยังมือนี่ เอาเอ้ย
เอา
นักบ่ละบาดเนี่ยโอ้ย จนแอน
ปันแดง ปันเอาในห้องนอกนี่มึงวะเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดไผพูดเล่าวนะ
พักไปก่อน
โอ้ยมาหลายคนเอาผักโอ้ย
นี่นี่ เอา
เออมันคือหนักมันคือหนักสิบาท
ผักบุ้ง ครับผม หามาใส่เอ่ย ไกลบ่
ไปดิ
โอ้ไปตะนักคัก น่าได้บ่ได้บ่
เอาละบ่เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่เอา โอ้ยจะบ่ลงเว้ย จะแบกอยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บักเพชร เอาแม่ บักเพชร
ได้ได้แบ่งให้แม่แน่ลูก
โอ้มาจากตลาด
เอ้ยเอามาให้ลูกให้หลาน
ได้ซอยแม่ค้า
บ่ลูกคุณจะมาแต่ใส่
อ่ะ
เขามาจากไทยเขาซื้อซอยแม่ค้าอยู่ตลาดไทยเศรษฐาว่าได้กินปัน
มาไทยแหม่มาไทย แบกไปจักโลเอ้ยไกลบ่
ให้แม่ มา
ปัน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 
ไกลเติบบ่
แนวอยู่แนวกินคนละถุง
จักหลัก
เราก็ไปหาแนวกินคือกัน
จักหลัก จักหลัก
แนวกินให้ไอ้ควายว่ะจักโต
สามหลักอุ้ยแบกไปสามหลักพุ่น
ควายยักโตไม่เท่าอ่ะ
เอออย่างคักเลย
ควายหลาย ตอกแกยังอยู่แต่เนี่ยควาย
ขี่ออกจากตลาดมาประมาณเอ่อ
ไม่ควายหลาย
ห้าโลนี่แหละ เพิ่นแวะอยู่ข้างทางใหม่จนแอนเบิ่งโอ้ย
เอออยู่บ้านไหนบ้านนี้บ้านใด
สู้คัก มีแต่ผู้หญิงมานำกัน
แบกแบกแบกกันเอาเอาเอานักนักนักดูเหี่ยวฟางเหี่ยว
บ้านพอก ไปไป
ลุมเด้
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกจากไส้เศรษฐาผมกับลุงแม็กก็มุ่งหน้าเข้าสู่เซกองครับระยะทางก็ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ โลเลยครับบ่ไกลปานใดสวัสดีช่วงแรงๆครับทุกคนโอ้เดินทางมาอย่างคักเลยฮอดแล้วครับตลาดเซกองครับทุกคน
หาเงิน สู่หาเงินคือกัน
ระยะทางจาก ไส้เศรษฐามาเซกองก็ประมาณ
ไปเงินแล้วขึ้นไป
แปดสิบเก้าหรือว่าเก้าสิบโลเนี่ยครับทุกคน ไกลเติบเดินทางมาประมาณ
ออก
ชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงครับทุกคนจะมาฮอดตลาดเซกอง เดี๋ยวพายามเบิ่งบรรยากาศเป็นจักหน่อยครับ แล้วก็สิเข้าไปหาที่พักครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามมาละ เป็นตลาดแลงก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าช่วงนี้ ตลาดเซกองมีหยังขายแหน่ทุกคน ปลา กับเขียด เขียดตัวนี้เขียด
ขาแล้ว
เขียดหมู เขา
ขาเรียบร้อย
อย่างคักเลย ไข่มดแดงครับทุกคน
อันนี้ของในดิน
กับกระป๋อม
ว่ามันในบักขามนะครับ
ขายจังไดแม่
สาวพัน
บ่จุ่มเลยว่าสามพัน
เขาเกิดว่าอย่างไรก็
สามพันหรือว่า
จี
สามสิบบาท
จำเนียงจุจี
สามสิบบาทครับทุกคนถูกดิ หลายๆตัวพร้อม
เกียกับ
กระป๋อมหน่อย
ยังมีหลายว่ะ
อีเกียนบ่บ้านเฮาเอิ้น
ลาย
กุจีก็มีไป
พอได้อยู่ได้กินเนาะ กระป้อมก็ฮักคาเรียบร้อย
ของป่าของธรรมชาติครับทุกคน ทางนี้หลายแน่เด้อกระป๋อม
ขายยังไงบัด
ผักกูดครับทุกคนผักกูดบักเขือ อิหยังนี่อิหยังนี่เอ่ย
ผักซี
ฮะ
ผักซี
ผักสี
โดย
คือบ่เคยได้ยินว่ะ
อ้าวลวกจับปน
ผักสีมันเป็นรสชาติจั่งใดขมบ่
บ่หวานแซ่บ
โอ้บ่เคยได้ยินว่ะผักสีว่าซะ ผักสีกับคุณไผเคยกินแหน่เขียดก็มีเด้อทางนี้
การปิ้งน้ำบ่
เขียดอีโม่ เขียดตะปาดเขียดขายาวนี่
จำได้
น้ำหมอกน้ำไหม้ ซื้อบ่
ซื้อซื้อแล้วว่าซื้อแล้วว่าแจกนี่
<laughs> มาเท่าไหร่นี่ มาละหาพันครับอ่าผักบุ้งมาละหาพัน มาสิบห้าบาทเงินไทย
เอาเหมือนเอาเหมือนเอาเหมือน บ่เนี่ยเอาเหมือนเศร้าพัน
เออ เอาว่าเช้าแล้วแม่ เออ <laughs> นกก็มีครับทุกคน
แกเบียร์
บ่มีบ่มี
นกเอี้ยงนี่ไง
ตัวผู้หญิงหันได
นอนเฮือนพักเฮ็ดจังได
ฮะ
นกเอียง
นกเขา
นกเขา
แกงนี่บ่มีหยังแกง
นกเขา เรียบร้อย นกเขา
เรียบร้อย ปั๊บปั๊บบ่แม่นนกเขานกเขา
กับเขียด <laughs> เขียดก็มีครับปลาก็มีเอ้ย ใหญ่ๆเลย ปลาโขงปลาธรรมศาสตร์ครับทุกคน เป็นตลาดที่บ่ใหญ่ปานใดตลาดน้อยๆครับสำหรับตลาดเซกอง
เขาให้ละ
นี่บรรยากาศตลาดเพิ่น มีถุงนี่ถุงนี่เพิ่นห้อยไว้กันแมงวันเพิ่นว่า
หมู่ใหญ่
บ่ฮู้ว่ามันไล่ได้อีบ่
เมือง
นี่ บ่ห้อยไว้สู้ได้ห้อยไว้ไล่แมงวัน
หมู่เซกอง
พี่สนั่นพันธุ์พืชนี่พี่
บักเยอะบักเยอะ
พุ่น ยาวไปทางพุ่น ถุง บักมอนเบอร์รี่บ่เลือกมอนซื่อๆบ่เอ่ย
หมักม่อนซื่อๆหมักม่อนใบมันเลี้ยงม่อนหวาน
หวาน เอ้า ถุงละ
เลย
สิบพัน
สี่พันกีบ
พัน สิบพันบ่
บ่เคยกิน
เจ้า
เอานี่
น้ำบานเฮามันสมครับทุกคน
ให้น้องร้ายแท้
มันเหียมันเหีย
<laughs> อันนี้
เก้าพันพีสองถุง
สองถุง
บักอัน
เจ้า
บักปางเนาะเอ่ยเนาะ
เพิ่มอีก
หมักพาง
บักพาง
สิบบ่ของหลาน
บักพางครับส้มหรือหวาน
พาง สมหวานออกรสสมหวาน
ส้มมันล่ะคือ บ่แม่นหวานดอก
แต่ว่าออกสมหวานหนนะ
ส้มหวาน
อีหยังสมบาน
สิหวาน
นี่แหละ
แบบว่ามีรสสมแน่รสหวานแน่นะสิ
บักพางนี่
เฮ้ยสมกับว่าสมรถนะสมแน่ๆ
หวานเจี๊ยบกับบ่แม่นหนนะ โอ้ยไผสิว่าว่าสมบ่
แต่หน่วยมันงามเนาะสีมันงามดี
มันสอบใหม่ บ่ได้ถึงปีบ่คือปีบ่คือปีบ่
นกเป่าครับทุกคนตัวละห้าสิบพัน
คือปีเหียนแท้
มัน
ปล่อยไป
เป้าปีเหียนบ่โอ้บ่ได้ดึง
บ่แม่น บ่ได้ดึง
หางมันนี่คือบ่มี
ตัวละห้าสิบครับมีอยู่หกตัว
รุดในที่หางบ่มี
ก็บ่มีก็บ่มี
ลุงแม็กไปซื้อไปปล่อย
หางมันขุ่นรุดในที่
แต่เพิ่นบ่มีแนวใส่ให้เนาะ
หากระสอบมาใส่หางอยู่
เออ
ปล่อย
มันคือตาบอด
เอาเอาเวิร์ดทบตัวนี่เด้อ
ตาบอดบ่นี่ บ่แม่นเวลาตาซื่อนกเป่า
ซื้อนกเป่าไปปล่อยเห็น
สีงามดีครับทุกคน สีออกเขียวๆได้แล้วครับทุกคน นกเป่า สามแสน หกตัว เดี๋ยวเราจะไปปล่อยครับ
ไอ้นั่นเพิ่นว่าให้มาทายแม่ขาหมูงามๆเพิ่นว่า ทายให้ละเด้อทายให้ละเด้อ
<laughs> ราคาหมูงาม
แม่ขาหมู
ปลาบูใหญ่ครับทุกคน กับปลาปากปลาเปียนขายอยู่โซนด้านหน้า ทางเขานี่ มีสองหาดเนี่ยครับทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ปลาเพิ่น ประมาณนี้แหละบรรยากาศตลาดเซกองครับ ตลาดแลงก็ว่าได้ แต่มื้อนี้ร้อนแฮง เดี๋ยวผมจะพาไปปล่อยนกครับทุกคน พาลงมาไปปล่อยนกก่อนแล้วก็สิเข้าไปหาที่พักนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องพัก ราคาถูกถามาทางเอ่อเซกอง ฮอดที่พักไปเรียบร้อยครับทุกคนพี่ละขี่มาพี่ทางแบ่งพี่ครับทุกคนเป็น เอ่อทางแบ่งระหว่างสองหมู่บ้านครับทุกคน ลุงแม็กว่าสิพาไปเบิ่งตลาดนัดมื้ออื่นมีตลาดนะครับเป็นตลาดเช้าแต่เช้าเลยแต่หกโมงก็เลยมาพี่เลยมาพักพี่เลย ห่างออกจากเซกองมาไกลเติบครับประมาณยี่สิบโลได้ยี่สิบ สามสิบโลได้ครับทุกคนมาพักพี่เรือนพักอ่าชัยชนะนี่แหละถ้าจำบ่ผิดเนาะราคา สองแสน ครับถูก ถือว่าถูกอยู่แล้วก็ดีพร้อม ห้องพักสะอาดสะอาดมีน้ำอุ่น มีแอร์ มีทีวีครับ มีครบคือกัน อุปกรณ์อ่าพวกน้ำพวกยาสีฟันแปรงสีฟันมีให้ครบครับทุกคน ผู้ใดมาเที่ยวทางนี้ก็มาพักเนี่ยนะครับจังไรก็ฝากติดตามนะครับมื้อนี้ก็สิอ่าพักผ่อนซะก่อนมื้ออื่นเช้าจังว่ากันทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดเป็นตลาดนัดตลาดบ้านแบงหรือว่าตลาดทางแบงเพิ่นว่าลุงลุงแม็กว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับทุกคน จะได้ก็ฝากติดตามนำสำหรับ อี พี นี้ก็สิฝากเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ